จุฬาที่เหลือ
รถไล่รถไล่ลิงน้อยหน่อยครับหนูแมว
เฮ้ยเอาออกเลยออกเลยไม่ออกเลยออกเลยมันกำลังนี่หนูนะจุฬาไปจับเลย
ไป
หุ่นไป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 
ไปมาแล้วพี่ไปชนแล้วชนแล้ว
โอ้โหกี่หมดอีกแล้วกี่หมดอีกแล้ว
โอ้ย
กี่หมด
หุ่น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 
เดียวตายเลยวะ
โอ้ยแหลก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 ไอ้สัตว์แหลก
บ้านระเบิดน้ำบ้าน
วิ่งออกมาโดนอย่างงี้วะงง
เราไม่น่าวิ่งเราไม่น่าวิ่งมาเลย
คนวิ่ง
ไม่หรอกเติมโตอยู่ไปไปเรียก
เติมหลังไปเติมหลังไป ตายตายตาย
โอ้ยเหี้ย
ไปอยู่ข้างในแบบไป
ตาย
ตายข้างในอยู่สองเรียกนะ
ไปเรียกเลยไปเรียกเลยไปเรียกเลย ได้ได้ได้พ้นล็อกนั้นไว้นะได้
ขึ้นไหมขึ้นไหมดิฟเฟนเดอร์ขึ้นไหมเกม
ได้ได้พ้นล็อกนั้นไว้
ทุกคนขึ้นนะ
เค
เคมาจะมาแล้ว
สวยสวยสวย
เช็คให้หน่อยเช็คให้หน่อยกูไม่เห็นโซนว่ะ
ไอ้ดง
จับ
จับ
เกดงไปเล็กด้วยเล็กด้วยเล็กด้วยไม่ต้องสนใจ
หุ่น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 
หุ่นระเบิดเออเดี๋ยวแล้วครับเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวไม่เดินมาจับอยู่แล้วจับซ้ายบนซ้ายบนซ้ายบนบนแรงเลยบนแรงนิดเยอะนิดเยอะ
เกมใจเย็นเกมเดินไม่ได้เกมใจเย็น
นิดเยอะนิดเยอะดิเรายอดหน้าเนี่ย
ดิไปแล้วดิไปแล้ว
อ๋อมันใส่แม็กมันใส่แม็กปลดอยู่หน้าไอ้ไอ้ ไอ้
กับอยู่
ไอ้หนาวยาระวังเดี๋ยวโดน โคเมตโวล้มไปแล้วน่ะไม่มีแรงเนี่ย
โอ้หน้าบ้านมันเติมยากว่ะ
เติมไม่ได้เติมไม่ได้
ดาวจะเปลี่ยนไปยิง
อ่าเดี๋ยวขยับมาขยับลงมาหน่อย
ยิง
สายล่างสายล่างสายล่างเออสวยสวยเป็ดสวยวะ
ขึ้น
หมูเนี่ยเม็ด
สวย
ปิดสองคิวเลยนะปิดสองคิวเลยนะ
สวยสวย
ยิงยิง
เติมมาเติมมาเติมมาซ้ายบนหน้าบ้านเติมมาซ้ายบน
สายล่างปิดสายล่างสายล่าง
เติมมาเติมมาซ้ายบนสปีดขึ้นมา
ซ้าย
เอพีเคอยู่ขวายิงยิงเอพีเค
ดาวยิงไว้เออยิงเสร็จยิง
จับอีกจับอีกใครจับว่าสวยจับอีกจับอีก
หุ่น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 
โอ้โหตายจับจับ
จับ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 แลนมาแลน
อย่าเคลียร์นะ
จับเอา
จับ เกมเย็นเกม ไปไปพร้อมพร้อมพร้อม
สวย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 
ระเบิดในดงระเบิดในดงระเบิดในดง
ระเบิดที่แล้วระเบิดระเบิดที่แล้ว
เอาดิ
เฉย
ได้อยู่ได้อยู่
เอาหน่อย เก็บในดงไว้
เฮ้ยมันโดด
หัวคิวโดด
ตายโดดโดดไป
เราเคลียร์หน้าก่อนเราเคลียร์ข้างหน้าก่อนเพื่อน
ไอตัวโดนปล่อยเลย
เก็บในดงไว้ไว้เพื่อน
ตรงกีน้อย
ตรงกีเราเยอะเลยตรงกีเราเยอะไอ้ตรงกีรู้หน่อยกีรู้กีรู้
โดนสิทธิ์ว่ะเฮ้ย
กีโดนปลดไอ้สัตว์เอ้ย
ถอยถอยเล่น
เกมเกมถอยมาถอยมา
ถอยไม่ทันถอยไม่ทัน
ถอย
อาโดไอ้ตัวหัวฟ้าไม่มีใครเล็งเก็บให้บ้างเลยหรือไงวะ
ถอยเล่นถอยเล่น
กลัวโดนปล่อยไปเลย
เกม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 รอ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 
บนชิดขอบบน
ไปมาแล้วมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วเกมไม่
ค่อยๆ
แล้ว
ระวัง
อัด
มันอยู่ซ้ายนะเห็นแล้วเห็นแล้ว
วีดวีด
วีดยิงหน่อยยิงยัดยัดเป็นเดียว ชาโด
ทำไม
ฆ่าหน่อย ดิดดิดเลยขึ้นดิดหน้าเลยอย่ากลัว
เออหมด
ดิอยู่
ตายแล้ว
ดิดเลยขึ้นชิดเลย
หมดแล้ว
ไปชิดชิด
ตายเปล่า
เออชิดแล้วดิดเลย
ระเบิด
หมดหมดสวยเอาให้หมดเดี๋ยวเขาเป็นอีกที
เฮ้ยหลังมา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 
หลังมาไปเคลียร์หลังไปตั้งหลังไปตั้งหลังไปตั้งหลัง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 
เอาเลยจะรัดเอาเลย
แล้วแล้วยืนตรงกลางยืนตรงกลาง
กดแรงกดได้หน่อย
แลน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 
ไม่สนใจ
ตามตันโบหน่อย
เดินอยู่
มันฉีกขวานะปัดขวามาอย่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 าฉีกกระแพงเล่นระยะเอามานี่ฉีกมานี่โอ้โหตายเลยฉีกขวามา
ตรงนี้ตรงนี้ตรงแรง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 
อันต้องต้องต้องกั้นกลางไว้อย่างเงี้ยแหละกั้นกลางไว้อย่างเงี้ยแหละ
ทีแล้วก็
ตายตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลย
ตรงกลางกันเยอะ
เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้ขยับขยับตามขยับตาม
ไม่มีอะไร
ตามขยับตามตามแรงพี่
ตามแรงตามแรง
ตามตามอยู่ตามอยู่เพื่อนยิงยิงยิงหน่อยเพื่อน
เอา
ไม่ตายไม่ตายปั๊มอยู่
มดไอ้มดอยู่ป่ะ
เฮ้ยตาย
จับหมดจับหมดจับบอตายหมด
ไม่มีกี่พี่เติมนี่
เติมแล้วเติมแล้วเติมแล้วเติมได้รีบเติมเข้าสองนะอย่าเล่น
ปีดกดปีดกดปีด
เกมโดนขังเกมกูโดนขังไม่ไม่ไม่โดนไม่โดน
ชั้นสองรวมกลางชั้นสองรวมกลาง
ไอ้สัตว์เอ้ย
เติมฟังฟังเกมฟังเกมไว้ก่อนฟังเกมไว้ก่อน
ข้างบนหมดแล้วไม่ใช่หรอ
เฮ้ยเดินไปไหนกันน่ะ
เยอะเยอะข้างบนเยอะ
หาเจอนะ
ตรงไหนพูดหรอ
เอกเขาได้
ตายไปไม่มีแลนว่ะทำไมไม่มีแลน
เพิ่งถึงเพิ่งถึง
ตายเพราะโดนเวทตลอดเลยวะ
โดนสิโดนสิ
เอกนิดหน่อย
สิบเหมือนกันโดนสิบเหมือนกันโดนสิบเพิ่งมาโดนสิบเลย
ทิปโดนป่ะทิปโดนป่ะโดน
บ๊อบตามบ๊อบตามกันแล้วเข้ามาแล้วเข้า
ตายเลย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
จับแล้วไทเกอร์เลย
ดิสหมดดิสหมด
ได้จับแล้ว
พ้นดงอยู่พ้นดงหมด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 
เกม
ดันขึ้นขวาดันขวาดันขวามาดันขวามา
โอ้ยจอ
ไอ้ตรงเนี่ยเออตะปิดออกจากวาร์ปมาดิอย่าอย่าอย่ายืนหรอวาร์ปเออ
ดูได้จับแล้วไทเกอร์เลยครับตัวกลางตาย
มันหมดแล้วมันหมดแล้ว
กลางกลางกลางก่อนมันอยู่ตรงไหนวะกูก็ไม่รู้
โดนเข้าไปนะ
อย่าแซงเลยเต้ย
เฮียอะไรวางหมอยทำเฮียอะไรเนี้ย
ตายหมดเหรอข้างบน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 
ข้างบน
เดี๋ยวหมดแล้วใช่ไหม
บนบนบน
ได้จับก่อน
เฮ้ยโดนไหน
เกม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 
เฮ้ยเฮ้ยแลนแลนซ้ายหน่อย
ไปเป็นสองฝั่งอะไรกันนะ
โอเคโอเคเอาไปไปไปบนป้อมบนป้อมบนป้อมมันยิงไม่ได้นะตรงตรงซ้ายอ่ะ
ไม่ไหว
เออโดนสะท้อนไอ้สัตว์เออ
ระวังน้ำเมระวังระวังตรงอาวิ่งไปแล้วตรงนี้ตรงอา
ดาเมจขึ้นซ้ายบนดาเมจขึ้นซ้ายบน
ระวังระวังโดนลงมา
ดิสให้อยู่ดิสไม่ถึงว่ะ
กี่กี่ส่งหน่อย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปล่อยปล่อยปล่อย
ถอยถอยมากันกลางถอยลงมาลงมากัน
เฮ้ยมันไอ้จะชนะจะหมดแล้วน่ะ
ปล่อยปล่อยปล่อยลงอา
กลาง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 นี่กันนี่กันนี่
ตอนนั้นวับไหม
โดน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 ระเบิดนะตอนเนี้ย
เคลียร์เคลียร์ชั้นเรียกเรียกได้
หมดแล้ว
เรียกแล้วเรียกแล้ว
พูดเลย
วิ่งหินไปวิ่งหินเลยไปวิ่งหินให้หมดวิ่งหินให้หมด
ไปเลย
วิ่งหินให้หมดนะปิดหลังหินปิดปิดหลังหินปิดหลังหิน
เฮ้ย
เบียมจับจับจับเอาตี
เคลียร์ก่อนเคลียร์ด้วยเคลียร์ด้วยอย่าเพิ่งรีบตีตีกันตีแต่ก็เคลียร์ก่อน
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
ดูจับดูจับดู
เอาได้
รีบเคลียร์อ่านรีบเคลียร์เอพีเคดันเข้าไปเอพีเคดันเข้าไปรีบเคลียร์
เอกแล้วไอ้
เออกี่คนกี่คนก่อน
กูโดนปลดโลก
รีบเคลียร์เอพีเคดันเข้าไปเร็ว
โดนจับอยู่โดนจับอยู่
ตาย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 
เอพีเคมาเยอะเลยนะ
ๆได้เปล่าได้เปล่า
ระเบิดข้างหลังระเบิดมา
ทำอะไรได้เปล่าชั้นสาม
ตีตี
กูตีหินอยู่ตีหินอยู่เพื่อน
พ่นอยู่พ่นอยู่
พ่นหน้าวับ
ทวงออกมาทวงนิด
อายุดังพ่นหน้าวับไป
ตีเลยเลยพ่นอยู่
พ่นหน้าวับไปพ่นหน้าวับไปพ่นหน้าวับพ่นหน้าวับตีก็ตีไปพ่นหน้าวับไปพ่นหน้าวับไป
โอ้โหหุ่นระเบิด
โอ้ระเบิดเอพีเคเรียกผ่าน
ได้ไหมไม่ได้จะไปไม่ได้ต้องไม่ได้ต้องไปเลสไม่ได้ต้องไปโลกได้ไหม
ตีอยู่ตีอยู่
ตีอยู่
เติมไปเติม
ตีอยู่กูตีอยู่จริงเนี่ย
ยื้อไว้ยื้อไว้
ตีไว้
ตายแล้ว
ตีอยู่
มาเฮ้ยมันแกมดันมานะเต็มเลยนะ
ใช่
แอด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 หมุนตรงนั้นจะตายฟรีเปล่า
วิ่งดอกเลยตายฟรีเลยกูเหี้ยจริงเลยอ่ะ
เว็บถอนด้วยว่ะ ซี เจ็ด เอ พี เค บ้าน
หมุนไปเลยหมุนไปเลยหมุนไปเลยมันจับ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 
ระเบิดหน้าวับทิ้งไปเยอะแล้ว
เดี๋ยวเราจับไปไว้โดนโดนจะให้พ้นจะให้พ้นจะให้พ้นเยอะเกียร์เต้ยเต้ยเต้ย
จับอยู่จับอยู่
แต่วับไทโดทันวับยัง
วิ่งกลับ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 โซ่ไปแล้ว
ที่เจ็ดกลับแล้วที่เจ็ดกลับแล้ว
อ้าวพอมันเข้าปุ๊บเต้ยโดนแตกกีก่อนเลยแล้วก็โดนออก
ไม่มีเรียกอ่ะ
ไม่ออกกูก็ไม่ไป
ไม่ออกไม่ออกไม่มีเรียก
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเอาตัวแรงมันตายตัวแรงมันตายเต้ยป๊อกป๊อกหน่อยป๊อกป๊อกหน่อยทิปป๊อกป๊อกทิปแก้มันด่าหน่อยทิป
กี่กี่กี่ในดง
สวยสวยสวย
กี่หมดกี่หมด
ไอ้ห่าไม่
เอาไหวเปล่า
ไอ้ดงสวย
ตุ๊ตาป๊อกป๊อก
เกียร์ไวเงี้ยมึง
ตอนนี้เกมมันได้ฟาร์มหน่อย
ไอ้ตกใจเลยพี่เกด้านขวาขวาผมมุดเอาเมื่อกี้เห็นเลือดไหม
สวยสวยพี่แจ็คเยอะๆพี่
มันสองคิว
เอ้า
ลากเข้าไปก่อนสปีด
เฮ้ยหลุดหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วเข้ามาดิ
หมดแล้วเข้าเลยเข้าเลย
ตีตีตีบอกตีหน่อย
วิ่งยาวแล้ว
ใครตีใครตี
อยู่ไหนวะ
ตีเลย
เรามาตีหินเราไปหินก่อน
เยอะแยะไม่ระเบิดมาระเบิด
โอ้โหสัตว์เอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไหม
เอสตีอยู่ตอนนี้เอาเอสตีอยู่
อะไรวะ
ดูตัวเรียกมันด้วยดูตัวเรียกมันด้วย
ตอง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 ใจเย็นตอง
เย็
จะพ่นก็ลำบาก
ปิดหน้าวาร์ปฟังกูไอเอสตีอ่ะ
เกเรามาปิดหน้าวับเราปิดหน้าวับ
เดี๋ยวยืนบนแท่นแล้วพ่นลงไปยืนบนแท่นแล้วพ่นลงไป
มีเคลียร์ แอล เอส หน่อยให้เคลียร์
พี่ได้
เดี๋ยวแล้วเตอร์เดียวมาแล้วพี่พัดพี่พัดเทลเลยเตอร์เดียวเลย
เฮ้ยสี่เจ็ดมาสี่เจ็ดมาตองมามายิงหน้าวัดหน่อย
อายุอยู่
ลูกสาวลูกสาว
ตาดี
แล้วมันขึ้นไปอีกข้างบนได้
ไม่ถึงว่าเออตาย
เออได้ได้สวยสวยสวย
ตียากจังวะ
ไปไปไปรอโดดเอ้ยไอ้เหี้ยเรา
เรียกไปแล้วตีหนึ่งใครใครใครรอหน้าบ้าน
ตี